ลูกกินยายากมากเลยค่ะแม่ทำไงดี ข้อที่ 1 เวลาคุณแม่พาลูกไปหาหมอนะ บอกคุณหมอเลยค่ะว่าหมอคะลูกของคุณแม่กินยายาก ขอยาที่รสชาติดีๆ และกินในปริมาณน้อยๆ ให้กับลูกคุณแม่หน่อยนะคะอุปกรณ์ในการป้อนยาลูกที่คุณแม่ควรมี 2 สิ่งนี้สำคัญจำเป็น 1. syringe หรือ dropper แล้วแต่คุณแม่สะดวกใช้แบบไหน แต่ส่วนตัวนะคะแม่โบสะดวกแล้วก็ชอบใช้ syringe มากกว่า เพราะว่าดูดยาง่ายป้อนยาก็ง่าย และสำคัญเลยจำนวน syringe หรือว่าจำนวน dropper นะคะควรจะมีเท่าๆกับจำนวนยาที่คุณแม่จะป้อนลูก เพื่อง่ายต่อการดูดยาเตรียมไว้ แล้วก็ง่ายต่อการที่จะป้อนยาลูกในแต่ละตัวถ้าลูกของคุณแม่นะคะเป็น baby ทารกแรกเกิดจนถึง 1 เดือนนะคะ ควรที่จะมีนะคะจุกนมสำหรับป้อนยานะคะ แล้วก็ใส่ syringe นะคะ ผ่านทางจุกนม แล้วก็ให้ลูกนะคะ ดูดยานั้นผ่านทางจุกนมนะคะ ก็จะง่ายต่อการป้อนยาลูกนะคะ ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ กินยายากนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือในการกินยา ควรหลีกเลี่ยงการใช้ช้อนป้อน เพราะว่าการใช้ช้อนป้อนนะคะ จะทำให้ตัวยาค่ะ มีความที่แบบสัมผัสกับปากลูกนะคะ ลูกก็อาจจะไม่ให้ความร่วมมือ โอเคไหม 3. ฝึกให้ลูกนะคะ มีความคุ้นชินกับการกินยาผ่านทาง syringe นี้ ในกรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะ ไม่เคยกินยาผ่านทาง syringe นี้มาก่อน ให้คุณแม่ฝึกให้ลูกมีความคุ้นชินในการกินยาผ่าน syringe โดยการที่คุณแม่ใช้ syringe นะคะ ดูดน้ำนมก็ได้ แล้วก็ลองป้อนนะคะ น้ำนมผ่านทาง syringe ทำให้ลูกมีความคุ้นชินในการที่จะกินยาในลักษณะแบบนี้ก่อนที่จะป้อนยาให้ลูกกินจริงนะ โอเคไหม กับคุณแม่นะคะจะต้องมีความแบบมั่นใจ ก่อนที่จะป้อนยาลูกนะคะ คุณแม่จะต้องมีการคุยกับลูกก่อนว่า ยานี้นะคะจะทำให้น้องค่ะหายป่วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าไปโกหกลูกเด็ดขาดเลยว่า ยานี้อร่อย ยานี้หวาน ถ้ารสชาติมันไม่ได้แบบหวานอย่างนั้นจริง ๆนะคะ หากคุณแม่ไปโกหกนะคะ แล้วก็พอลูกกินเข้าไปแล้วมันไม่ได้เป็นไปดังตามที่คุณแม่พูดไว้นะคะ ลูกเขาจะมีความที่แบบไม่เชื่อใจคุณแม่ เพราะฉะนั้นคือคุณแม่อาจจะพูดได้แค่ว่ายานี้นะคะ จะทำให้ลูกค่ะหายป่วยโอเคไหมแค่นั้นพอ 4. ถ้ายานั้นนะคะ รสชาติไม่อร่อยหรือว่าขมให้คุณแม่ใช้น้ำหวานเข้มข้น เช่น น้ำหวาน Hale's Blue Boy นะคะ ผสมกับยานั้นและป้อนให้ลูกกิน น้ำหวานนี้นะคะ ก็จะไปกลบรสชาติของยานะคะ ก็จะทำให้ลูกค่ะยอมที่จะกินยาได้ง่ายมากขึ้น 5. ท่าทางที่จะใช้ในการป้อนยาลูกนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นกรณีที่ลูกดิ้นไม่ยอมให้ความร่วมมือนะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกย่อยออกมาเป็น 3 ท่าด้วยกันดังนี้นั่นก็คือ 1 นะคะ ถ้าลูกดิ้นมากๆ แล้วเป็น baby ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ 1-2 เดือน ก็แนะนำนะคะคอตัวเพื่อไม่ให้ลูกดิ้นนะคะ แล้วก็เอามือมาปัดยานั่นเองค่ะ แล้วก็จัดท่านะคะ ให้ศีรษะสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็2นะคะถ้าคุณแม่ค่ะ มีผู้ช่วยเหลือในการที่จะจับนะคะ ไม่อยากห่อตัวลูกก็แนะนำว่าให้ผู้จับนะคะ จับแขนจับขาลูกแล้วก็ประคองหน้าลูกไว้ แล้วคุณแม่ก็คือป้อนยาให้ลูกกิน อย่าลืมนะคะ ศีรษะสูงด้วยนิดนึง กับท่าที่3นั่นก็คือคุณแม่นะคะ จับลูกนั่งหน้าตักนะคะ มือข้างหนึ่งของคุณแม่ค่ะ รวบตัวรวบแขนลูกไว้ มืออีกข้างหนึ่งของคุณแม่นะคะ จับตรงบริเวณศีรษะนะคะ กดไว้เหมือนตอนที่คุณแม่นะคะ พาลูกไปหาหมอแล้วคุณหมอนะคะ ขอตรวจดูคอลูกท่าแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกคนนะคะก็คือเป็นคนที่แบบป้อนยาให้ลูกกิน อันนี้ก็คือสามารถทำได้กับอีกกรณีหนึ่งนะคะนั่นก็คือลูกไม่ดิ้นนะคะ แล้วก็ยอมให้ความร่วมมือในการที่จะกินยานะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ การที่จะไปบังคับลูกห่อตัวลูกนะคะ หรือว่าจับแขนจับขาลูก แต่ว่าเราจะใช้เทคนิคก็คือว่าหลอกล่อนะคะ หมายถึงว่าคุณแม่ค่ะ อาจจะให้ลูกค่ะ นอนหัวสูงนะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกคนนึงนะคะมาหลอกล่อเล่นกับลูกนะคะ หรือว่าเอาของเล่นนะคะ มาหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และคุณแม่นะคะ ก็ค่อยๆป้อนยาลูกนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยเนาะประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แต่ว่าคือลูกเขาก็จะให้ความร่วมมือนะคะ ที่ 6 ป้อนยาลูก1นะคะ ให้คุณแม่นะคะ ดูดยาใส่ไซลิงนะคะห่อตัวหรือว่าจัดท่าทางตามที่แม่โบบอกไป จากนั้นให้คุณแม่นะคะ สอดไซลิงยาเข้าข้างกระพุ้งแก้มคือตรงนี้ ดันยานี้เข้าปากลูกนะคะเนาะหลีกเลี่ยงการที่ใส่กระบอกยานะคะ หรือว่าใส่ลิงยาเข้าไปตรงๆนะคะ แล้วก็ดันยา เพราะหากคุณแม่นะคะทำกรณีอย่างหลังคือใส่ไซลิงนะคะ เข้าไปตรงๆแล้วก็ดันยานะคะ ตรงนี้ค่ะมันมี gag reflex นะคะ เมื่อคุณแม่ดันยาเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกค่ะอ้วกสวนออกมานะคะ หรือว่าสำรอกขย้อนยานั้นออกมาได้นะคะ ต่อไปท่าที่ 2 ก็คือหากลูกคุณแม่นะคะ เป็น baby ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ 1-2 เดือนนะคะ แล้วก็ถ้าใช้วิธีแรกนะคะเราไม่ work นะคะ ก็แนะนำว่าให้คุณแม่ค่ะ หาจุกนมสำหรับในการป้อนยานะคะเนาะซึ่งคุณแม่คะซื้อมาเลยแล้วก็ใช้สำหรับในการป้อนยาโดยเฉพาะก็คือไม่เอาจุกนี้ไปให้ลูกกินนมนะคะโอเคไหมซื้อมาเพื่อใช้ในการป้อนยาลูกโดยเฉพาะ จากนั้นนะคะมีจุกนมคุณแม่ใส่ยาเข้าไปในจุกนมนะคะ แล้วก็ให้ลูกดูดนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ลูกดูดนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ค่อยๆ ปล่อยยานี้นะคะ ผ่านทางจุกนมก็คือลูกจะดูดนะคะ จุกนมนี้แล้วก็ได้ยาเนี้ยค่ะ ผ่านทางจุกนมนะคะ วิธีการนี้นะคะก็จะช่วยทำให้ลูกคุณแม่ค่ะ ยอมที่จะกินยาได้ง่ายมากขึ้น ลองเอาไปทำไปข้อที่ 7 เมื่อลูกทำได้นะคะ ให้แรงเชียร์ให้แรงชมเชยปรบมือยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกนะคะทำไม่ได้นะคะ หรือว่าต่อต้านนะคะ ก็ไม่ควรที่จะแบบไปตำหนินะคะ หรือว่าดุด่าลูกนะคะ เมื่อลูกทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปนะคะ เดี๋ยวลูกโตขึ้นก็จะยอมในการกินยาได้ง่ายขึ้นนะข้อที่ 8 นั่นก็คือถ้าลูกของคุณแม่นะคะ เริ่มโตขึ้นมาอายุประมาณสัก 4-5 ปีนะคะ คุณแม่ควรที่จะฝึกให้ลูกนะคะ ได้ลองกินยาเม็ดและกลืนยาด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าถ้าลูกนะคะ อายุเพิ่มมากขึ้น ตัวโตมากขึ้นนะคะ หากกินยาน้ำก็จะต้องกินยาในปริมาณที่เยอะมากๆนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะมีการฝึกให้ลูกนะคะ ได้ลองกินยาเม็ดแล้วก็กลืนยาดูนะคะ เทคนิคการฝึกนั่นก็คือให้คุณแม่ค่ะลองจากวิตามินซีถ้ามันเม็ดใหญ่มากคุณแม่ก็อาจจะหักครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้ลูกค่ะ ลองเอายาใส่ปากนะคะ จากนั้นก็ให้ลูกนะคะ ลองกลืนน้ำตามนะคะ แล้วก็ให้ลูกเงยหน้าขึ้น แล้วก็ให้ลูกลองฝึกกลืนซิอันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคง่ายๆนะคะ ให้ลูกค่ะ สามารถที่จะกลืนยาเม็ดได้ คุณแม่ลองเอาไปฝึกดูนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาในการฝึกแต่ว่าลูกค่ะ จะยอมให้ความร่วมมือนะ